เราสังคมไทย เริ่มเรียนรู้หรือเริ่มเปิดมันมากขึ้นให้วิชาเหล่านี้เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันมากขึ้นแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าวิชาที่เรากำลังศึกษาหรือเอาไปใช้อยู่นั้นเป็นวิชาที่ถูกต้องเพราะถ้าหากศึกษาประวัติฮวงจุ้ยกันมาอย่างต่อเนื่องยาวนานเนี่ยจะรู้ว่าในยุคสมัยหนึ่งวิชาฮวงจุ้ยถูกเขียนขึ้นมาแบบกลับด้านอย่างที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟัง
ครับ
นะฮะในยุคสมัยนั้นเนี่ยจักรพรรดิ ต้องการจะเก็บวิชาฮวงจุ้ยเอาไว้เพื่อ จักรพรรดิอย่างเดียว
ข้าเป็นใหญ่เพียงผู้เดียว
เพราะฉะนั้นวิชาที่ทำให้เขาเป็นใหญ่ขึ้นมาได้เขาก็จะไม่อยากเปิดเผยให้กับคนทั่วๆไปรู้ก็เลยเรียกบัณฑิตทั้งหลายที่เรียนรู้วิชาฮวงจุ้ยเข้ามาอยู่ในวัง แล้วก็ให้เขียนตำราขึ้นมาแต่เป็นตำรากลับด้าน
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ฆ่าบัณฑิตทิ้งซะ
ครับ
วันนี้เราเรียนรู้วิชาฮวงจุ้ย สังคมไทยศึกษาวิชาฮวงจุ้ยมีหนังสือตำรามากมายถูกตีพิมพ์และแปลออกไปตามท้องตลาด การจะหยิบขึ้นมาสักเล่มหนึ่งและเอาไปใช้เอาไปปรับแก้เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าวิชานั้นที่เรากำลังทำอยู่มันถูกต้องเพราะว่าถ้ากลับด้านอย่างที่อาจารย์พูดปุ๊บ แทนที่จะดีกลับล้มหายตายจากหรือร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต
ครับ
เราไม่ได้บอกว่าเราถูกต้องที่สุดหรือว่าเราดีกว่าคนอื่นอย่างใดให้คุณผู้ชมเรียนรู้แล้วก็ศึกษาทำความเข้าใจจากรายการไปเรื่อยๆและที่สำคัญอาจารย์ก็เปิดสอนฟรีไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด